สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับเรา VST ECS Podcast Lifestyle IT แบบเข้าใจง่ายสำหรับทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับ VST ECS Podcast ค่ะ EP 6 นะคะ วันนี้นะคะเราจะพูดกันในหัวข้อ Smart City ค่ะ และพิเศษสุดๆ วันนี้เราก็ได้รับเกียรติจาก ท่านผู้บริหารมือหนึ่งของบริษัท VST ECS ประเทศไทย ท่าน CEO คุณสมศักดิ์เพชรทวีพรเดชค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้นะคะคุณสมศักดิ์เราก็จะมาพูดถึงเรื่องSmart City นะคะ เราจะให้คำจำกัดความกับคำนี้ยังไงดีคะ
โอ้เป็นคำที่ ได้ยินมานานมากสำหรับประเทศไทย
ค่ะ
Smart City ถ้าสะกดตรงตัวเลยก็เป็นเมืองที่ ฉลาด อัจฉริยะในการที่จะทำซึ่งองค์ประกอบมันเนี่ยมีพื้นฐานเยอะแยะมากเลยในการที่จะทำให้เป็น
ค่ะ
Smart City ซึ่งน่าสนใจว่าประเทศไทยจะมีโอกาสเกิด Smart City ได้ไหม ครับ
แล้วมันต้อง smart ขนาดไหนที่เราจะเรียกว่า Smart City อะ คะ
Smart City มันมีหลายอย่างช่วงนี้เรา implement ไปเป็นส่วนๆ เช่น บนถนนเรามีกล้องวงจรปิด ซึ่งเราสามารถ track ได้ว่าผู้เห็นไหมข่าวจะตามถนนว่าผู้ก่อร้ายเกิดยังไงนั่นอันนั้นคือส่วนหนึ่ง
ค่ะ
อันที่สองก็แน่นอนสุดเมื่อเป็น Smart City มันก็ต้องมีระบบ Wi-Fi ทั่วทุกจุดเพื่อจะให้สามารถ tracking ทำอะไรได้ เหมือนกับเราอยู่ตรงไหนเราก็จะมีอินเทอร์เน็ตมีทุกอย่างพร้อมจนรวมถึงที่บ้านด้วยอันนี้คือ smart ที่สองที่เราควรจะมี
ก็เหมือนเป็นเมืองปลอดภัย
มันรวมหมดถ้ามองให้จริงๆ
ประมาณนั้นไหมคะ
Smart City มันรวมถึงไฟจราจร เรื่องอินเทอร์เน็ต นะครับ
ค่ะ
เรื่อง Security อันนั้นคือสิ่งที่ขั้นพื้นฐานที่ทุกคนที่เขาจะมีนะครับ
ค่ะทีนี้เนี่ยอยากให้ลองยกตัวอย่างแบบเหมือนให้เห็นภาพชัดๆนิดนึงว่าตัวอย่างจากที่ไหนก็ได้ว่าแบบให้เราเห็นภาพชัดๆว่าเนี่ยแหละมันคือเมือง Smart City นะ
ก็มีที่ญี่ปุ่นนะที่เมืองฟูจิ ซาวะเนี่ยก็ทำ Smart City เรื่องของบ้านในเมืองนี้มีโซลาร์เซลล์มีเหตุป้องกันภัยพิบัติมีทุกอย่าง อันนี้คือส่วนหนึ่ง ซึ่งการองค์ประกอบในการ Smart City มันก็ต้องรวมหลายอย่าง อย่างเช่นยกตัวอย่างอันหนึ่งที่เราก็พูดกันมาเป็น10กว่าปีละ911หรือ191เอาอย่างนี้ละกัน 191เนี่ยถ้าเป็นที่อเมริกาเนี่ยพอคุณเกิดเหตุฉุกเฉินเนี่ย เช่นคุณอยู่บ้านที่บางกะปิ อยู่ถนนเสรีไทย นะครับ บ้านเลขที่นี้ ถ้าผมคนป่วยอายุ70เกิดอะไรขึ้น บ้านมีใครอยู่ละลูกไปเรียนลูกไปทำงานหลานไปเรียนหนังสือ อยู่คนเดียวเป็นหัวใจเป็นลมล้มเขาโทร911หรือ191ของเขาเนี่ยนะครับ รถพยาบาลรถฉุกเฉินจะมาถึงที่เลยรู้ว่าอยู่ตรงไหนนั่นก็คือ Smart City ส่วนหนึ่งที่ทางอเมริกาเขาทำไว้ เพราะฉะนั้น location ต่างๆนะมันจะพ่วงติดกันหมดเลยเพราะนั้น
Track ได้อืม
รถมาจอดหน้าบ้านเอาคนเข้าไปได้เลย รับคนไปส่งโรงพยาบาลได้เลยอันนั้นก็คือส่วนหนึ่งแต่ประเทศไทยก็พยายามเริ่มพัฒนาเราเห็นว่าเราเริ่มจาก
อืม
security เรื่องกล้องวงจรปิดตามถนนตามเมืองต่างๆอันนี้คือส่วนหนึ่งของ Smart City เหมือนกัน
เหมือนแบบว่าถึงวัยทันเวลาอย่างนี้ด้วยใช่ไหมคะอืมเป็น
ใช่ครับใช่แล้วมีความเพียบพร้อมเรื่องต่างๆเช่นไฟไหม้ การแจ้งเตือนก็ต้องทำยังไงในระบบที่เราเป็น
อืม ค่ะ
Smart City มันจะแจ้งเตือนไปถึงสถานีดับเพลิงก่อน
อื
แจ้งไปตำรวจแจ้งให้กับทุกคนถ้าใครเคยไปญี่ปุ่น
ม
นะครับญี่ปุ่นนะครับ จะเคยได้รับ message ว่ามีเหตุเกิดอะไรขึ้น
อืม
แม้ว่าคุณไปเที่ยวก็ตามเห็นไหมถึงแม้คุณไปเที่ยวคุณไปต่อสัญญาณ network ปุ๊บมันจะมีข่าวสารเลยว่าตอนนี้เกิดแผ่นดินไหวที่นี่นี่มันจะแจ้งเตือนมาลงในมือถือของคุณทันทีอัตโนมัติ
แล้วอย่างเมืองไทยล่ะคะมันยังห่างไกลไหมในความเป็น Smart City
ก็เมืองไทยมันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะลำบาก
ค่ะ
เพราะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้านนี้มันคนละหน่วยงานเช่น
อืม
ความมั่นคงก็คือของทหาร
อืม
ภายในก็ของตำรวจ ถูกไหมฮะแล้วก็จะมีเรื่อง network ของ NT นะฮะกระทรวง NT มันมีหลายอย่างที่เข้ามาเกี่ยวข้องกันเราไม่สามารถทำ single command สั่งให้ทุกหน่วยงานมาประสานงานได้ในการที่จะเป็นหนึ่งระบบซึ่งอันเนี้ยเป็นความยาก
อืม
แต่เราก็ทำเป็นส่วนๆเราทำเรื่องกล้องวงจรปิดไปละเราก็มีสามารถ track คนร้ายได้ว่าวิ่งตามถนนไหนยิงคนนี้ตายคนรถจักรยานได้วิ่งทางไหนใช่ไหมสังเกตว่า ถ้าคุณดูข่าวมันจะเห็นว่าเรา track อันนี้ก็คือหนึ่งใน smart city ที่เมืองไทยทำอยู่
แล้วในแนวโน้มในอนาคตล่ะคะคุณศักดิ์นอกเหนือจากไอ้ตรงเนี้ยที่เป็นในเรื่องของกล้องวงจรปิดความปลอดภัยมันมีส่วนไหนที่น่าจะเป็น Smart City ของเมืองไทยได้อีกไหมคะ
มันก็จะมีมาตอนนี้เนื่องจากเราโทรศัพท์เราเป็น 5G ค่อนข้างจะ network ควบคุมทั่วประเทศ
ค่ะ
อันส่วนหนึ่งต้องมีคนมาทำ แอปหรือทำอะไรต่างๆที่เข้ามาในส่วนของ
อืม
5G network ที่ซึ่งอันนี้เป็นงานใหญ่ งานหนึ่งที่ต้องมองก็คือว่าถ้าทำ 5G มันก็มีทั้ง AIS มี True มี DTAC
อืม
แล้วเราจะทำสายงาน3คนยังไงให้มาเป็นแอปเพื่อจะบอกให้คนรู้ใช่ไหมว่าอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหมซึ่งต่างๆเนี่ยมันทำได้ขยะเต็มเราส่งไปในแอปเขาบอกให้รถขยะมารับได้ละ
อืม อืม
สมมติเป็นหนึ่งในแอปพลิเคชันที่เรียกหนึ่งใน Smart City นะเรื่องแสงสว่างบนท้องถนนเวลาที่ต้องเปิดปิดโดยใช้ smart เข้ามาเกี่ยวข้อง ในซอยในต่างๆที่ต้องการแสงสว่างใช่ไหมฮะ
ค่ะแล้วแบบแนวโน้มที่ในเรื่องของพลังงานสะอาดตรงเนี้ย
มาแน่นอนในส่วนหนึ่งตอนนี้เห็นไหมเรื่องโซลาร์เซลล์
ค่ะ อืม
มันก็ถามว่าเป็น smart ไหมแต่ว่า มันเป็นทางด้านของพลังงานสะอาดมากกว่าลด ใช้น้ำมัน ลดใช้เชื้อเพลิง
อืม
ก็เลยเรามาทำเรื่องของโซลาร์เซลล์
อืม
บนหลังที่ตามบ้านเพื่อให้ประหยัดค่าไฟซึ่งอันนี้ก็ส่วนหนึ่งในการที่เราจะพัฒนา ไปสู่ตรงนั้น
ค่ะแล้วอย่างของ VST ECS เราก็มีในเรื่องของการ support การเป็น Smart City ด้วยผลิตภัณฑ์ของเรา
ก็ ใช่ครับแล้วก็มีเรื่องทำ
ค่ะ
IoT ตามบ้าน Smart House Smart Building อย่างเช่นเรากำลังทดลองที่ตึกเราอยู่เนี่ยตึกของ VST ECS ประเทศไทยเนี่ยเราจะทำเป็น Smart Building
อืม
เขาก็ต้องมาติดตัวเซ็นเซอร์ตัวควบคุมว่า สมมติว่าชั้น 4 มีคนอยู่ประมาณ60 คน แอร์มีทั้งหมดกี่ตัวสมมติมี12 ตัว เขาจะควบคุมอุณหภูมิเลยภายนอกภายในว่าอุณหภูมิเท่านี้ ความเย็นเท่าไหร่อันเนี้ยตัว smart เนี่ยมันจะควบคุมในนั้นว่า เพื่อจะให้อุณหภูมิ ไม่หนาวเกินไป ไม่ร้อนเกินไปเหมาะสมกับอุณหภูมิที่มีอยู่พอคนขึ้นมาเพิ่มขึ้นมาเพิ่มเรื่อยๆอุณหภูมิก็จะปรับลดลง ถ้าคนน้อยไปก็จะปรับเพิ่มขึ้นอันนี้คือหนึ่งของ Smart Building ในการที่เราจะ
อืม
implement ในการที่จะทำ
คำถามสุดท้ายและอยากขอให้สรุปภาพรวมของ Smart City ในไทย ค่ะ
Smart City ในไทยตอนนี้ก็เริ่มหัวเริ่มไปได้เยอะละเช่นเรื่องกล้องวงจรปิดตามในทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดหัวเมืองใหญ่ๆทุกเมืองมีอยู่ละ นะอย่างที่สองก็คือการที่จะต้องควบรวม ในการสื่อสารทั้งหมดออกมาเป็นหนึ่ง เราพูดถึงนายวันอัน191ทำอย่างให้191นั้น
ค่ะ
รวม ครบทุกกระทรวง เข้ามาในตรงนี้ที่เกิดขึ้นถ้าทำได้นะมันก็จะเป็นจุดหนึ่งที่จะเป็น
อืม
smart city ได้เลยเช่นบอกว่า191โทรปุ๊บไฟไหม้ ลบอัตโนมัติรู้เลย โทรไปที่191ก็ต้อง รู้เลยว่า หน่วยดับเพลิงที่ใกล้สุดต้องไปทันที
อืม
ไม่ใช่ต้องโทรไปแจ้งหน่วยดับเพลิงอีกเบอร์หนึ่ง
เออ
191 เบอร์หนึ่งเพราะฉะนั้นมันจะเป็น one number แล้วโทรลิงก์ไปหมดได้เลยแจ้งปุ๊บมันจะมีกระจายสู่ บอก location ที่แน่นอน
อืม
ที่เกิดขึ้น
เหมือนเป็นความรวดเร็วเพื่อที่จะยกระดับคุณภาพชีวิตแล้วก็เข้าถึงเหตุการณ์เพื่อแก้ไขตรงนั้นได้อย่างทันท่วงทีอะนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
อืมได้ค่ะแล้วก็จะมีอะไรเสริมอีกไหมคะตรงนี้
ก็ ถามจริงเมืองไทยก็เริ่มนะฮะเรื่องการสั่งอาหาร delivery
อ่าค่ะ
ก็เริ่มเป็นหนึ่งจริงๆถ้าเรารัฐบาลทำแพลตฟอร์มเช่นเป๋าตังก็เป็นหนึ่งใน smart city
อ่า
ใช่ไหมเรื่องแอปเรื่องต่างๆถ้าเราทำให้มันดีปุ๊บรัฐบาลจะจ่ายเงินเบี้ยคนชราเบี้ยคนต่างๆเข้ามาสู่ในแอปในการที่จะใช้จ่ายในการทำ จุดหนึ่งที่ทางเมืองจีนเขาทำคือเขาจะใช้เรื่องของ อาลีเปหรืออะไรเปก็ตามเนี่ยเขาพยายามไม่มีเงินสด
ค่ะ
ไม่มีแบงก์แต่แบงก์ยังใช้ได้ไหมใช้ได้ เหตุผลที่เขาไม่ใช้แบงก์หรืออะไรเขาลดต้นทุนในการผลิตแบงก์
อืม
ถ้าเราใช้ on สแกนหมดเลย WeChat Pay Alipay มันจ่ายหมดเลยทุกคนผ่านมือถือผ่านทุกอย่างหมดเพราะนั้นเงินสดก็ ต้นทุนในการพิมพ์เงินสดก็น้อยลง
อืม
ถูกไหมบ้านเรายังเริ่มมีสแกนมีเริ่มการมีการสแกนมีเริ่มมีการที่ใช้แอปเข้ามาเกี่ยวข้องก็ถือว่าเปอร์เซ็นต์ก็ยังน้อยอยู่ทุกคนก็ยังต้องกดเงินสดติดตัวต้องมีต่างๆที่เกิดขึ้นนี่ระบบเนี่ยคือระบบหนึ่ง ก็มีหลายๆส่วนที่รัฐบาลกำลังผลักดันที่ทำให้เกิดเป็นอย่างนั้นได้ ถึงจุดนั้นผมก็ โครงสร้างพื้นฐานเราดี อยู่แล้วเพียงแต่ว่าขาดหน่วยงานที่จะมาสั่งให้ทำไปตามนโยบาย นะการเมืองบ้านเราหรือรัฐบาลบ้านเราเนี่ยมันมีหลายพรรคมันมีหลายส่วนนะโอกาสที่จะเกิดให้เป็นวันคอมมานเนี่ยหนึ่งคำสั่งเนี่ย ค่อนข้างจะยาก นะก็ต้องรอดูว่า
อืม
เราจะพัฒนาต่อไปแต่ตอนนี้ผมถือว่าเรามีครบหมดละเพียงแต่ว่ายังไม่เชื่อมต่อเข้าหากันเท่านั้นเอง
อืมได้ค่ะวันนี้ก็เป็นเรื่องราวความรู้ดีๆสำหรับวันนี้นะคะและต้องขอขอบคุณคุณสมศักดิ์มากเลยนะคะที่มาเป็นเกียรติให้วันนี้
ครับ ครับ
ค่ะแล้วก็เดี๋ยวพบกับ VST ECS Podcast EP หน้าเร็วๆนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ